กิจพอเพียง
หวัดดีค่ะ มาดูเศฐกิจพอเพียง หน้าไอ้โต้ย หน้าเจแต่ บ้านโนนหอม มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเกษตร พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเกษตร
ไปไปไปดูตัวนั้นก่อน
ไปเบิ่งเนี่ยเพิ่น
ไปก่อนเลย
เมื่อก่อนอะไรบ่ในบางที เพิ่นสิมีเพิ่นคนเนี้ยพ่อน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
ว่าเพิ่นบ่ได้ปลูกติหะ ยังไม่ได้ลงเลยบ่ลงก็มีเพิ่นลงก็มี เบิ่งเนี่ยน่ะเนาะตะคองน้ำนี่นี่ เพิ่นเลี้ยงปลาแม่นบ่นี่
ใช่มีปลา
อืม อยู่โคกเด้อพี่น้องอยู่โคก พุ่นปลาปลามันบ่อน เบิ่งเด้อพี่น้องปลา โอ้ยตัวใหญ่ละตัวนี้ ปลาจังได้มาหลายแท้ปลาเพิ่น
นี่ปลาดุก
ปลาดุกบ่ตัวนี้ โอ้ยปลาดุก
วันนี้ปลาดุก
อืมเพิ่น น้ำเพิ่นจะหอบเลยเนาะพุ่นน่ะ ล่องไปตามไปเรื่อยๆยาวๆไปเรื่อยๆนี่เนาะ คลองไส้ไก่บ่นี่
ค่ะ
คลองไส้ไก่รอบ รอบก็บ่แม่นรอบเนาะอยู่กลางทุ่งเนาะ
ใช่
พุ่นหัวเพิ่นอยู่พุ่นเนาะหัว
เราอยู่นู่น
เออ อันนี้มันคลองไส้ไก่อยู่ ช่วงอันนี้ช่วงกลาง ไก่บ่ตัวนี้ โอ้ เพิ่นเลี้ยงแหนแดงให้ไก่อุ้ยซะมางามแท้ โอ้ เพิ่นเอาให้ไก่เพิ่นบ่บ่ได้ลงทุน อันนั้นเลยตัวนี้อุ้ยดีดี บ่แม่นหน่อไม้เพิ่นก็มีบ่นะ
อืม
อันหน่อไม้บ่แม่นเพิ่นออกอยู่บ่นั่นน่ะเพิ่นเก็บมื้อนี้
นั่น
เพิ่นเอามาแกงมื้อนั้นน่ะ อืม
แล้วก็มะเขือเทศ
อืม อืมมะเขือเทศ โอ้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดอันนั้นไว้ตัวนี้
อันนี้ขอขอก็ปลูกต้นกล้วย
พุ่นกกกล้วยเพิ่น กกบักหุ่ง มีเบิดซุอย่าง อืมเขียวขจี โอ้เพิ่นเฮ็ดแบบว่ามันมัน มันสิซุ่มขึ้นมาเดะนี่เนาะ ซุ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
มันเป็นเยอะเสือค่ะ
กะหล่ำรูปหัวใจเดะนี่
หัวแดง
อืม ตัวนี้หัวธรรมดาบ่รึหัวใจกันนี่
หัวธรรมดา
หัวธรรมดาไม่ใช่หัวใจตัวนั้นมันหัวใจนั่นเนาะ ตัวนั้นมันหัวใจ
อันนี้ฝาแฝด
ฮะ นี่บ่
ฝาแฝด
มีทุกอย่างแต่หัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
อันนี้ขาแดง
มีแต่หัวใหญ่ๆ
ขาแดง
พุ่นนะพุ่นนะเบิ่งแหน่พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะว้ายกระหน่ำเพิ่นเพิ่นก็เยอะแยะ พอดีเพิ่นสิพอดีใส่บุญเพิ่นได้เนาะ โอ้ยอย่าแต่มันสุกกลัว อย่าแต่มันโลนก่อนแล้วยังจักมือวะ ยังหลายมือเลยเนาะ
เก็บไปบ้านก็เยอะแยะแล้วแต่
อืม
เก็บไม่หมดเลย
พุ่นนะ โอ้เพิ่นผูกแนวนี้ ผูกงานไปเรื่อยๆ อืมพุ่นนะ เบิ่งหน่วยมันทางในเบิ่งหน่วยมัน เบิ่งหน่วยมันพี่น้องเบิ่งหน่วยมันพุ่นนะ หลายคัก เกษตรสมบูรณ์ เกษตรพอเพียง มีเบิดทุกอย่าง มีทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ข่าแดงข่าแดงด้วยเนาะข่าแดง
ขาแดง
เออข่าแดง โอ้ยข่าบ้านเฮาน่ะมั้งนี่ข่าบ้านเฮานั่นล่ะ ข่าบ้านข่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขาบ้านเรานะขาแดง
ข่าแดง
ขาเหลืออยู่อีกแถวนึง
อืมพุ่นน่ะ โอ้ยบ่อึดบ่อยากหยังเด้อไอ้โต้ยเอ้ย เพิ่นมาบ่กี่ปีนี่กะหล่ำอยู่ตัวนี้ นี่มองยังรักมีกะหล่ำอยู่ตัวนี้ <laughs>
แตงโมยายอยู่นี่
มะเขือเพิ่น ต้นต่ำๆเตี้ยๆมีแต่หน่วย เยอะแยะ มีเบิดซุแนว เจเจแต่เพิ่นดูสิ พุ่นน่ะเนาะ อันนี้เป็นข้องใส่ไก่
อันนี้กำลังหัวใจเหมือนกันแต่ยังไม่เต็มที่
พริก มีแต่แนวงามๆ พุ่นน่ะ โอ้โหกล้วย
กล้วยหอม
แต่ว่าเป็นลูกหัวใจเลยตัวนี้
ค่ะ
ขึ้นหลายเลยตัวนี้
ตัวนี้
แต่ว่ามัน มันไม่สวยบอกพอดี แต่ธรรมดานี่ล่ะ มันมันอิหยังกินมันเนาะนี่เนาะ
ใช่
อะไรกินมัน
เนาะ
ฟักทองเพิ่นก็เป็นหน่วยแล้ว
อันนี้แตงไทย
อันเครือน้อยๆก็เป็นหน่วยสนั่นสะเนียงล่ะ
อันนี้แตงไทย
แตงไทย
ลายลายแตงไทย
แตงไทยก็มีมีเบิดคุแนว
อันนี้แตงใหญ่นะเนี่ยยังไม่ออกลูก แตงใหญ่แบบลูกหนึ่งสิบสี่กิโล
เออ นี่ว่าเพิ่นปลูกกันบ่เพิ่นเอามาปลูกกันบ่
อืมเนาะเนี่ยแหละอันนี้ให้ปลูก
เออนี่ดิพันธุ์เพิ่น แต่กี้เพิ่นก็ปลูกอยู่แถวนี้
ปลูกแถวนี้
เออปลูกแถวนี้เพิ่นก็เอาอยู่นี่ละใส่ โอ้เพิ่นเฮ็ดคู่นี่เพิ่นจะทำอะไรนี่ เพิ่นตีแปลงนี่เพิ่นเฮ็ดหยังนี่
อัน อันนี้เขาจะปลูกพวกข้าวโพดกันนะ
โอ้
ปลูกอ้อย
เอ
แล้วอันนั้นก็ปลูกมันสำปะหลัง
อ โอ้แถวนี้มันสำปะหลัง เพิ่นสิปลูกเพิ่นไถกบไว้เรียบร้อย พัดเพิ่นเพิ่นก็เอาออกจากนี้ละ โอ้ยปลาเพิ่นน้ำเพิ่น ปลาอันตะเพียน
อืม กับปลานิล
กับปลานิลรวมกัน โอ้ยเบิ่งแน่นะพี่น้องเบิ่งแน่นะ เบิ่งแน่นะท่านผู้ชม อืม เพิ่นเฮ็ดบุญนี่เพิ่นบ่ได้ลงทุนยากที่ซั่นเนาะ เพิ่นก็มาเอาอยู่นี่ละป่าเนาะ
อืม น้องมากิน
โอ้ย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 มันเป็นตาออนซอนแท้
เหลือเยอะมาก ใกล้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 
อืม โอ้โหเพิ่นแย่งกัน เอ้า เยอะขนาดไว้ป่าเนี่ย โอ้ยเนาะรอบเพิ่นรอบน้องเพิ่น รอบน้องเพิ่นก็มีหญ้าให้งัว มีทุกอย่าง คันน้ำไปฮอดไสก็คือโอเคโลดเด้โอ้หลอดไฟเพิ่น เห็น
เราใช่
แมงไม้ลงมากินให้ปลากิน
มีน้ำเยอะ
โอ้อ้อยที่เพิ่นว่า อิหยังก็เขาเอิ้นว่า อิหยังน้อซื้อมันนั่นที่เขาขายนะ หมากฝรั่ง
ๆอืม
ปลาฝรั่งเพิ่นสุดเลยฮอดพุ่น
ไปดูเป็ดด้วย ไปดูเป็ดด้วย
เกษตรสมบูรณ์เบิดซุอย่าง เป็ดก็เยอะแยะเพิ่นเอาผักให้กินเด้ผัก เพิ่นเอาผักเอามันเอาหยังให้กิน ตัวนี้ก็เพิ่นเอาเอาอัน ใครไปขายนั่น
ใช่
เอาสลกมันใส่หั่น โอ้เพิ่นปล่อยไปธรรมชาติติซั่นน่ะ
ใช่ ปล่อย
ปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยไปเลย
เออ
มันจะขายได้เยอะถ้าปล่อยธรรมชาติ
อืม บักนาวก็ได้บักนาวก็ใหญ่ๆมีแต่หน่วยใหญ่ๆ บักนาวก็มีแต่ลูกใหญ่ๆ
ใหญ่ๆเก็บหมดแล้ว
อืม บักนาวมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ไก่เพิ่นก็ธรรมชาติแต่ว่าเพิ่นขายอยู่ประจำเด้ อันนี้ไก่บ้านเพิ่นนี่อันนี้ไก่บ้าน ไก่ธรรมชาติไก่อ๋อไก่หยังก็เขาจะเอิ้น ไก่บ้านเฮานี่ล่ะ
เอามา แต่ปลาเยอะมาก
ควายเพิ่นก็ที่หาโตเพิ่นได้พี่น้อง
ปลาเยอะ
อ๋อมักสับปะรดสับปะรดกันสิได้กินแหละ อืม
นี่ก็ขายขายปลา
อืม สมบูรณ์ทุกอย่าง นี่ข้าปลาบ่ข้องนี่
อันนี้คือมะม่วงเบา
อันนี้คือมะม่วงเบา
อืมกำลังออกลูกนี่ฝั่งนี้ใหญ่ มาถ่ายฝั่งนี้
โอ้ยหน่วยหลายเถอะเว้ย
มาฝั่งนี้ฝั่งม่วงเบา
นะ <coughs>
มะม่วงเบาออกปีแรก
ปีแรกบ่ของเพิ่นนี่
ใช่
โอ้ย มาโพดเถอะเว้ยดกแท้ดกมากเลยมะม่วงเบาปีแรกนั่นนี่นะ
ปีแรกนี่สามเข้าปีที่สาม
ดูโอลอง
เข้าไปที่สาม
อืม
อุ้ย
เข้าปีที่สามปลูกเมล็ด
เออปลูกเม็ดมันบ่
อืมปลูกเมล็ด เมล็ดมาจากภาคใต้
เออ
ของแท้แน่นอน
ของแท้แน่นอนแม่นบ่
ของแท้แน่นอนนะ
ของแท้แน่นอน
อืม ของแท้แน่นอน
เจ้าของเพิ่นนั่นนุ่งเสื้อสีฟ้านั่น
โอ้ย
อันนี้มะม่วงอะไรเนี่ยมะม่วงอะไร
โอ้ยร่อง อกล่อง
เออโอกล่อง
อืม
มีทุกอย่างเลย
ถือไม้กวาดเลย
อันนี้นะ โผดอีกมาโผดแถวเว้ยโอ้ยปีแรกวันนี้ก็ได้
ไอ้นี้บอกไอ้นี้อ่ะสองปี
ปี ปีแรก ออกปีแรกได้
เออ ออกปีแรกแต่เนี้ยมันปลูกสองปี
สองปีวันนี้
ปูสอง้ปี
โอ ย
ต้นนี้สองปี
แรก
เนี่ยก็คือนี่
เกี่ยวขมิ้น
แก้วขมิ้นอันแบบอันที่เขาขายน่ะบ่นี่
เออ ที่กินกรอบๆที่กินลูกเนื้อเหลืองๆอ่ะ
เขาขาย เออ สองปีโอ้ยมาดกแท้
อันนี้น้ำดอกไม้
อืม
นี่หามาทางนี้
นี่แนวนี่มันแสบ
อืม
แสบอีหลีได้บ่ได้แสบอีหลี
อืมเจ็บอี
อืมแสบอีหลีแหล้วอุ้ยดู เขาไปทางในแหงหลาย
อันนี้ก็น้ำดอกไม้นะ
เออ นั่นคนพายชมสวนอย่างนี้
ส้มสวน ส้มสวนนะคะต้นหน่อยๆต่ำๆพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปห่อฝรั่งค่ะ
เป็นแต่อยู่พื้นพุ่นนะพี่น้องเว้ยเป็นแต่อยู่พื้นพุ่นนะ นี่ต้นนี้เดี๋ยวก็เป็นหน่วยเลยพี่น้อง
มะม่วงน้ำดอกไม้
อืมมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยต้นเนี้ย เป็นลูกแล้วครับ
เ
ผมเป็นลูกแล้วครับ
มะม่วงเบาเหมือนกัน
อืมต้นนี้ก็มะม่วงเบาเหมือนกัน ปลูกพร้อมกันเอามาเมล็ดปลูก
ใช่
ต้นเตี้ยๆก็ออกหน่วยเลยพี่น้องเอ๋ยจะมันม่วงอีหยัง
ใช่ไหม
สีดาต้นน้ำเนี่ยแตงโม แตงโมจะลูกใหญ่ๆ โอ้เพิ่นก็จังเก็บไปขายเบิดละบ่บอก ยังอยู่ตัวนี้ เพิ่นเก็บไปขายแล้วยังเหลือแต่หน่วยหน่อยมัน มันยังทันแก่ บ้านเพิ่นกาบ่กินเนาะ
ไม่กินที่ไหนกากินหมด
โอ้กากินเบิดบ่น่ะ กากินเบิดนี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ปลูกหยังไว้ก็บ่ยังดอกกากิน เพิ่นหญ้าหวานเพิ่น เพิ่นขยายอันนี้ดิ คาปลาเพิ่นขยายใหม่
ใช่
คาปลาขายดีดิ ติดแล้วตัวนี้
อืมตัวเล็กนิดเดียวออกลูกละ
อืมอืมต้นนิดเดียวเนาะ เต็มละคลองเธอ
เต็มแล้ว
โอ้ย ต้นซ่อนหกม่วงขมิ้น ซื้อว่าจะได้ก่อนล่ะ ฮะ
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น โอ้โห แก้วขมิ้น โพดแท้
มันมีมะม่วงต้นลูกเยอะตัวนี้
อืม อืมมันบังไว้
เหมือนต้นนี้เลย
โพดแท้เว้ยอ่อนซ้อนเด้พี่น้องอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน สมองอ่อนซ้อนแท้เว้ย สิซื้อมาปลูกอยู่ แก้วขมิ้นเพิ่นโพดมาเหลือจ้ะ โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
เว้ยมาเลย
น้อยหนึ่ง ต้นน้อยๆต่ำๆเตี้ยๆมันนะย้อนลง โทษแท้ ได้ยังเราไปให้ไก่บ้าน เออเริ่มเกี้ยไก่แล้วนานนานกำลังหลอกเข้าไป
บ่ต้องรอดอกมันมาเองมัน
บ่ แต่เกี้ยวหัวอาหารนี่บ่เท่านี่ แล้วก็พักน้ำ อืม อืม จะ จักโตนี่จักโตนี่ เท่านี้บ่ โอ้สิบแปดตัว นี่แล้วตี
สามปีเลย
เออ
สามปีแล้วมันยังไข่อยู่
โอ้
สามปีแล้ว
อืมขายไข่ตลอด
โอ้ยพี่ชาวโอนทำไมเยอะจังเลย พี่ไม่เก็บกินเหรอเนี่ย
ไม่มีใครเก็บกินเลย
ชาโอมอ่ะ
ชะอมอ่ะ ชะอมก็สวยสวยชะอมก็สวย เพิ่นแกงหน่อไม้อยู่แม่มื้อน่ะเพิ่นก็เอาเมื่ออยู่มื้อนั่นติ แกงหน่อไม้อยู่หนทางเพิ่น หนทางเพิ่นถนน นี่ท่านี้ก็น้อง น้องปลา
ดูดูไม่ได้ มันมีแค่ลูกเดียวนะ
บักฮุ่งอ้อย ผู้นำผู้นำทีม โอ้ยบักม่วงอีหยังนี่บักม่วงอีหยังต้นนี่ น้ำดอกไม้บูกำลัง กำลังจอ มาโพดแท้ เออมาจากทำงานเพิ่นเย็บผ้า ไปเย็บผ้าอยู่ในบ้าน <laughs> แล้วก็มาห่อฝรั่ง
ย่านาลงเด้อ ใช่
ตัวหน้าลงนะ จะได้รู้ว่าคนทำ หน้าตายังไง
ต้องเอาหน้าลงนะ
<laughs> โอ้ยหญ้าหวานเป็นบ่ม่วนนี่ หญ้าหวานก็เยอะ พุ่นน่ะ บ่ได้มาจักเทื่อ บ่ได้มาจักเทื่อ
ไม่ได้มาจากเทือ
เออได้ยินแต่ว่าขายเอาไข่ไปขายให้ เออไข่ไก่
นี่มามาดูลูกนี้ลูกนี้มัน
อืมโอ้ยมางามแท้นี่ มันกินได้เด้หั่น
อืมกินได้แล้วนี่
มันโอเคแล้วนี่
ฟังฟังนี่
อืม
นี่ลูกนี้ก็ ลูกนี้ก็ใหญ่แล้วนะเนี่ย
อืม
โอ้ลูกนี้งามมากเลยนี่
เออเนาะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวตัดโชว์
ตัดโชว์เลย
ไอ้ยาตัดโชว์
นั่นไง
อ้าวอ้าว อุ้ยมองหน้าอีก
สวย <laughs> โอ้ยมองหน้าอีก โอ้โห
สวยไหม
สวยมากเลย
สวย
อันนี้ที่ห่อนะนี่นะห่อ
อืม
อันนี้ที่ไม่ห่อนะนี่นะ
อืม
มันสิแตกต่างกันโอ้แมนอีหลีเด้เนี่ย
แตกต่างกัน
เออ
กับโฮกับไม่โฮ
โอ้ย
แมงไม่จริง
มันก็น่ากินกว่ากันนะอืม เออ อันนี้เพิ่น
บอกแล้วใครใครมาน่ะได้กิน
เพิ่นให้ชิมเพิ่นให้ชิมเอ
ใครมาได้กินไง
อ ใช่ อันนี้เพิ่นจะปลูกมะพร้าวมาลงมะพร้าวที่นั่นนั่น
ใช่ไหม เออบอกเปล่า
โอ
อันนี้มาจงอันนี้หมดแล้ว
้ เพิ่นเออโอ้ข้องใส่ไก่ตัวเพิ่นก็สิปลูกมะพร้าวที่ซั่น
ปวก
ตัวทางในพุ่น
อืม
โอ
ถ้าเราไม่กินเจ้าของมันไม่ได้กิน
้ เออ
เจ้าของไม่กินก็เลยมาช่วยกิน
อืม
เจ้าของมันไม่ว่างไงเจ้าของไม่ว่าง
โอ้เริ่มห่อเริ่มห่อ อืมหน่วยซ้ำนี่ที่ห่อนี่
หน่วยเล็กกว่านี้ก็ห่อได้อันนี้มันใหญ่แล้วมันบ่มีเวลาห่อ
อืม อืม เออบัดนี้ก็
นี่ซ้ำนี่ก็ห่อได้นี่นี่
โอ้ขนาดนี้ก็ห่อได้
อืม
อืม
อันนี้ก็ห่อได้
เห็นเพิ่นเที่ยวเอาไปขายเบิดปีใดก็ได้เนาะ
อืม
ไม่ได้
โอ้บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ
มันจังไดละมาเบิ่งน่ะ
โอ้ยกู้หลายยังวะบ่มีแนวบ่บ่มีแนวว่าบ่กู้
บ่
ออนซอนหลายยังวะ
บ่มีแนวตีบ่
บ่ บ่แม่นแนวติอันมาเที่ยนี่อันถุงนี่พะดานนี่
ถุงเรา
โอ้กระดาษนี่เอาเอาสิเอาใส่ยามเวลาใดนี่
กันี่แหละใส่หลังจากนี่นะห่อเสร็จก็ใส่
โอ้ห่อห่อแล้วก็คือเอาใส่
อืม
โอเค
ห่อแล้วก็ใส่
เออ
ลืม
เดี๋ยวเบิ่งว่ามันคือคนสวนเนาะ
เนี่ยวงมันคนสวน
โอ้ไม่เหมือนคนสวนเลยนะเนี่ยนะ
อืม
ผ้าบ่
อืม
คนเย็บผ้า
ช่างเย็บผ้ามันก็บอกช่างเย็บผ้า
ช่างเย็บผ้า
ช่างช่างเย็บผ้า
ช่างเย็บผ้านั่นเนี่ย
อืม ไม่เหมือนคนสวนเลย
อืม
อันอัน หน้าไผข้างๆนั่นน่ะ นั่น
ทางไหนล่ะของพ่อใหญ่เตรียมมา
นั่น อ๋อของพ่อใหญ่เตรียมมานะ
เออของไอ้นี่ก็ที่ล้อมรั้วนั่น
โอ้โอ้รอบรั้วเลย
อืม นี่ก็เดินไปที่ลานนี่เดินทางนี่ก็ไป
อ่า
ไปไปคู่นั่นอีกนะ
เออ
คู่นั่นก็มีบักม่วงมีฝรั่งคือกันแต่ยังบ่ทันได้ไปหอคือกันนะฟังนั้น
มีทุกอย่าง โอ้ยเวียกเพิ่นจะมาหลายแท้
หลายเด้กลางคืนก็บ่ได้นั่งเล่น
ห่อจนค่ำแม่นบ่
บางทีก็ได้ไอ้อะไรใส่ไฟใส่ไฟแล้วก็มาห่อ
อืม
หม้อ
ไอ้นี่ไปฮอดพุ่นบ่นี่
ชุดกล้วยเลยนะ
เออ
ชุดกล้วย
ตัวนี้ก็มีปลาคือกัน
มีอยู่แต่ว่าบ่ได้ปล่อยหลายนะ
อ๋อ
ปลาดุกบ่
อืม พู้นนะภาพรวมภาพรวมมัน ภาพรวม เบิ่งภาพรวมเด้อบัด
เบิ่งภาพรวม
อืมหน้าเขาก็มี บ่ได้มาถ่ายยามหน้าหน้าเขา
ข้าวก็ได้กินบอก
อืม อะไรอะไรก็ได้กินได้ขายเพิ่นได้ขายเบิดซุอย่าง
ข้าวก็ได้กินผักก็ได้
อืมบัก บักโม่เพิ่นก็ขาย บักสีดาก็ขายไข่ก็ขาย เห็นเพิ่นเที่ยวไปขาย บักฝรั่ง
ไอ้นี้ยังเดินไม่ทั่วนะบอกเขาสิ
ยังเดินไม่ทั่วเลยเหนื่อย ยังเดินไม่ทั่วไม่ไปแล้วไกล
ยังหลายคูก่อน
เออยังหลายคู่เอาอยู่วางมอๆนี่ล่ะใกล้ๆนี่ล่ะ
ยังเดินไม่ทั่วนะ
ปล่อยมังกรอยู่กับป้าเขา
สวนน้องมาจากสวนนี้หมด
มังกรก็ตาม
อืม อืม ทีนี้ คนเสื้อแดงๆเสื้ออันนี้เขาก็จะไปทำเกษตรเหมือนกันเดี๋ยวก็จะไปดูของเขา
อืม
อืมเขาเริ่มเริ่มเขากำลังเริ่ม
ยัง อย่าเพิ่งประกาศอย่าเพิ่งประกาศยังไม่ได้ปลูกเจอ
เออใช่ยังไม่ได้ปลูกก็เลยไม่ต้องอะไรนั่นเฮ็ดมาได้จักปีเหรอ
เข้าปีที่สาม
สี่สามบอกอุ้ยเนาะ ได้กินบ่คือ
ปีที่สามเต็มแล้วล่ะนี่ก็กำลังย่างเข้าปีที่สี่
ย่างเขาปีที่สี่แล้ว มีเบิดสุอย่างเด้อพี่น้อง
อืม
หลายหลาย
แต่ว่าแต่ว่ามาอยู่นี่น่ะสองปีมาอยู่นี่
เออแต่ว่ามาก่อเหตุก่อนแม่นบ่
เออมามาล้อมหัวอย่างแนวนี้แหละแต่ว่ามันบ่ทันได้ลงมือปลูกดอกตอนนั้น
โอ้
มาล้อมรั้วทำอะไร
เพราะว่าควายงัวมันหลายเนาะบ้านเฮาเนาะ
อืม
การสงสัย
ต้องล้อม
ที่เพิ่นจักไร่ที่เพิ่นนี่
ที่เก้าไร่กว่า
โอ้เก้าไร่ โอ้
เก้าไร่กว่า
แต่ของที่นี่น่าอยู่นะทำแล้วก็
อืม
แต่เมื่อก่อนไม่ใช่เป็นแบบนี้นะ มีแต่ป่า
โอ้รู้แล้ว <laughs> มีแต่ปลาเห็นอยู่
อืม เมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้
นี่เมื่อก่อนเป็นแบบนั้น
นี่เป็นอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเป็นอย่างเงี้ย
อืม มีแต่ป่า
ดูเลย <laughs> แต่โซลาร์เซลล์เพิ่นแบบว่าบ่ได้ใช้ไฟอยู่นี่ใช้แต่แต่โซลาร์เซลล์
อืม
อืม
ไฟยังเข้าไม่ถึงดูตะ
เออ ไฟยังเข้าบ่ถึงเด้นี่อยู่ซื่ออยู่เด้นี่
ใครที่เอามาเขากะ เอามาเด้อบอกเขาว่า
เออไผสิเอาเข้ามาก็เอาเข้ามาเด้อจั่งสิบ่ได้ใช้
แชร์เลยเดี๋ยวน่าจะไปแชร์ต่ออันนี้
<laughs> อืม
อืมยิ่งสบายไงได้ดูนู่นดูนี่เวลา เราว่างเราก็
อืม
ยังไงอะ
ถ้าสมมุติว่ามีไฟมันก็จะมาอยู่นาตลอดเนาะ
อืม อยู่หน้าตลอด
อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งสวนเกษตร <laughs>
มาเบิ่งสวนเกษตรได้อพี่น้องเด้อ
อืมมาเบิ่งสวนเพิ่นรดน้ำ
รถหญ้ารถหญ้า
เพิ่นรดหญ้าหวานเพิ่น เออยามมื้อแลงมาเพิ่นก็มารดหญ้า รดหญ้าหวานเพิ่นยามกลางเว็นก็ผู้มีผู้มาเฝ้าสวนเพิ่น อืมพู้นโอ้ยแต่ออนซอนแท้เว้ย อืมโซลาร์เซลล์ตัวนี้เพิ่นลงมาจูบอยู่ในหนองเลยใส่ละรดหญ้าแล้วก็รดกล้วยนำพร้อมแล้วยามแล้งเด้นี่น้ำบ่อึดบ่อยากเด้อพี่น้องเอ้ยอืมแต่ก่อนก็เป็นป่าจั่งซั้นล่ะนะเป็นป่าจั่งซั้นล่ะสวัสดีค่ะดีแล้วเนาะ
อืมไม้มันผุอะไม้มันเริ่มผุแล้วแต่มันอยู่ได้นานนะ
อืม อืม
มะเขือเทศนี้อยู่ได้นาน
อยู่ได้นานอีหลีแต่เราบ่น่ะเด้คนที่พามา
อ่ะเปียกน้ำน้องเปียกน้ำน้องเปียกน้ำ
<laughs> คนที่พามาเด้ <laughs> หลานหลานไผ่อืมอ่า
ดูสิพระอาทิตย์ลงสวยมาก
อืมกลับละ กลับแล้วเด้อพี่น้อง